กลับเนาะ
บ่ได้กลับแล้วเรียกเขาว่ากันพร้อมมาดัน
บาทนี้ขึ้นลงก็เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออเจ็ดแปดเจ็ดหกนั่นแล้ว
เป็นได้เท่านี้
เออ
เถือกเทิงบนเทิงล่างเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เอ อ
อีพอ
บ้านแถวบ้านน้องเต้านี่ถือกว่าถือกแต่เสาหัวที่ปู
บ่ถึงได้สองหัว
บู
เพราะว่าเลขตัวนี้นะในประวัติศาสตร์มันมี
๊ย
เพิ่นประมาท
ค่ะ
สมัยอาจารย์สมัยบ้านหนองกั้ง
ครับผม
เจ็ดสามตัวนะขั้นขั้นขั้นบ่ขั้นออกเจ็ดสามตัวจีบ่ขี่ เป็นเดือนก็มีเว้าไปนะ
ครับ
บ่กินข้าวก็มี
ครับ
มันออกเจ็ดสามตัว
สมสมัยนั้น
งวดนั้นน่ะ เออสมัยนั้นน่ะ
ครับผม
เจ้ามือนี่ประมาทตัวขายมัด เจ็ดสามตัวแต่เจ็ดสองตัวว่าขาย
ครับ ครับ
ว่ามันออกไม่ได้ดอกสามตัว งวดปีนั้นมันออกได้สามตัวผู้ขาก็อยู่
<laughs> แสดงว่าเจ้ามือเก่งว่านั่นก็ได้
เจ๊ง งวดนั้นเจ๊งหลาย
บุ๊ย
เจ๊งจนเท่าขายก็มี
ครับผม
<laughs> อ่ะอ่ะมาเข้ามา
ไป
ไป
ปูแล้วเบา
เออวันที่สิบหกมาเอาเลยนี่
มาเอามือเลข
เพิ่นเพิ่นจะบอกบอกวันพระนี่เห็นบ่งวดที่แล้วก็บอกวันที่สามสิบ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ยมาอี
ใจ
เออ
กว่าง่าย
ปา ด
ฮะ
วันพุธที่หนึ่งตุลาเลขปฏิทินปูเจ็ดแปดเต็มเต็มต้นน่ะนะ
เออ เออ
ใส่
ๆใช่ล่ะ
นั่นสี่เจ็ดแปดนะเจ็ดแปดนะนะ
นี่เด้นี่เด้ เลขปฏิทิน
โอ้เลขปฏิทินก็แตก
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเลขปฏิทินวันที่สิบหกตุลาเด้อ
ใส่สิบหกอยู่ใส่นี่เด้
นี่เด้นี่เด้
สิบหกนี่เด้
สี่เจ็ดแปดงวดก่อน
โอ้ยเห็นตะกงแม่
เก้าห้าสาม
แล้วแต่คนเบิง
ศูนย์ห้าสาม
อืม คุณผู้ชมเบิง
นี่สี่เจ็ดแปดงวดก่อน
อืมแม่น
แม่น
นี่เต็มปฏิทินปูกับเขา
ปฏิปาด
อืมนีุ่
บ ย
นี่พี่น้องเอาบานนี้เบิ่งเบิ่งที่สิบหกดู
นี่นี่สิบหกนี่สิบหก
สิบหกนี่ตัวใดน่ะ
แล้วแต่ผู้เบิง
มันมี
เก้าห้าสามศูนย์ห้าสาม
เก้าห้าสามหรือว่าศูนย์ห้าสามก็ได้
เออ นี่จ้ะ
เก้าห้าสาม
ดวงเพิ่นนั่นล่ะ
อีหลีที่นี่ป้าท้องก็ได้โศกสองสั่นเด้อ
ไก่ปูไหล
ว่าซั่น
ครับผม
ไล่กันคนห้องแซวๆอยู่ว่าซั่นงัวไล่กันงัวไล่กันเพิ่นว่าน่ะ ว่าเพิ่นเบิ่งไปแล้วเห็นงัวตัวเดียว อ่า เห็นงัวตัวเดียวตัวเถิก แต่อีกตัวนึงบ่เห็น แต่คนห้องห้องอยู่ ว่างัวไล่กันว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นฝันอยู่นี่เพิ่นนอนผมฝันจังซี่แม่ปู่ ผมฝันว่างัว งัวเถิกไล่กันว่าซั่น
ครับ
แต่ผมเหลียวไปเห็นงัวเถิกตัวเดียว เออมันจะเป็นหยังไงปู่ว่าซั่นโอ้ก็จักละถ้าบอกเป็นงัวก็เป็นซี่เท่านั้นแล้ว ผู้ขาเออ ตัวเดียวก็จะเป็นซี่หนึ่งหนึ่งซี่
งวดใดนี่ปู่
งวดนี้แล้ว
ฝันต่องวด
เออเพิ่นมานอนวันพระวันพระมื้อก่อนเนี่ย
ครับ
วันที่หกวันที่เจ็ด
ครับผม
วันที่เจ็ดเพิ่นมานอนนี่ล่ะ
ครับ
ผู้ใดมานอนปู่
ที่นี่ละประตูนี่ล่ะ
พอพอที่เราถือสองหมื่นน่ะ
โอ้พ่อตู้
อ่า
ครับผม
ผมฝันนี่ที
โอ้เราฝันต่องวด
ป้าดแล้วก็ฝัน
เราฝันว่างไดกับปูเราฝันอีกเนี่ย
ฝันว่างัวงัวคนห้องขึ้นห้องขึ้นว่า งัวไล่กันงัวไล่กันว่าซั่น อ่า
ป้าด
ยิบตีไปยังไงว่าซั่นปู่ว่าซั่นโอ้ยข่อยยังบ่เว้าดอก
ไล่กันเราส้นกันมาปู
บ่บ่ซน
ไล่กันมันศูนย์ตัวนั้น
มันศูนย์แต่ว่า
งัวศูนย์
แต่ว่ามันสิมีศูนย์หรือบ่มีศูนย์ก็บ่ฮู้แต่ว่างัวนี่ตัวหนึ่ง มันก็เป็น หนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นแหละผู้ข่าว่า คันคันคันศูนย์บ่มาคันมาหลักร้อย
ครับ
เออ
เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งน้ำแล้วปูขันว่าสัน
ก็ยังว่าหั่นแหละแต่ว่างัวสองตัวมันไล่กันจะต่ำลักแล้วมันต้องงัวไล่กันมันก็ต้องงัวสองตัวเด้
ครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
เออ เออ
เท่านี้
จ้ะ
แต่ว่าฟังเบิ่งก่อน
อันนี้บ่แม่นปู่ฝัน
อ่าวันฝัน
อันนี้แม่น
แต่ว่าพอออกคำ
ปู่บ่ได้ฝัน
พ่อข้ามพ่อมากระทาย
พอข้ามมานอนนี่เพิ่นเลยฝัน
พอ ครับ
พ่อแล้ว
เพิ่นเลยเว้าให้ฟัง
จ้ะ
อ่า เพิ่นว่า
แล้ว เราถูกทุกงวดแม่นบ่พ่อปู่
โอ้ยเราถึกหลายแล้ว งวดเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็ถึก แสนเจ็ดแสนแปดนะ
ป้าด
งวดนั้นที่ทางช่องมาที่มาถ่ายทำปูบังบดนะ
เออ
ปูเอาเลขที่เห็นอยู่ต้นไม้ใบไม้เนาะจ้ะหกสองแม่นบ่
เออ
มันออกหกสี่
มันออกหกสี่
อันนั้นก็ยังบ่มั่นใจยังว่า
บ่มั่นใจเพราะว่าปูบ่ได้เป็นเลขฝันเนาะค่ะ
ครับ
เออมันเห็นซื่อ
จ้ะ
จ้ะ
ๆแต่ว่าอันนี้นี่ คือคือ คือมือมือขึ้นสุดท้าย คิดว่า คันจะมีแนวมาต้องมาบอกมันก็ต้องต้องบอกเป็นเป็นโตรถ เออ เพิ่นนี่ ก็เลย ได้เจ็ดเจ็ดนี่
เพิ่นมาฝันบ่เขาในฝันบ่ครับปู
เออเพิ่นว่าฝันนี่แหละ
เพิ่นว่าจังใดบ่จ้ะ
ซื้อเอาเด้อเจ็ดเจ็ดว่าซั่น
ป้า
อืม
ดโถ่
ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อว่าซั่น
คืนวันที่สิบห้าโอ้คืนคืนวันที่สามสิบ
เออ เออ
คืนวันที่สามสิบฝัน
เพิ่นตื่นมาตอนเช้าเพิ่นก็ไปซื้อรถแล้วเพิ่นหาแล่นซื้อรถ
ครับ
เออเพิ่นเอามาจังหันแล้วเพิ่นเอาเข้ามาให้กินไอ้มาฉันแล้ว เออปู่ผมเฝ้าไปซื้อเลขก่อนว่าซั่น เออไปไปไปว่าซั่น
ปูอั่นฝันแล้วปูเว้าสู่เราฟัง
เออ
เล่าที่ฝัน
ไปฟัง
นั่งไหมเนี่ย
ไปฝันเล่าฝันเองบ่
หรือปูฝัน
ฮะ
ปู่ฝันเฮาแม่นพ่อมากระทายก
เพิ่นละล่ะฝันฝันแล้วบ่ให้ปู่ฟังมกทายกฝัน
อ่าพอมากระทายกที่ฝัน
โอ
อืม
อืม
้
อ่า ฝันว่าปู่เมื่อคืนนี้ มีคนมาบอกผมผมว่าซั่น ปู่ว่าแม่นบ่ลักษณะมันเป็นจังไดคนมาบอกนะแล้วก็เลยเว้าฟังว่าเป็นแม่ยิ่งว่าซั่น โชคเจ้าอยู่กับแม่ยิ่ง เจ้ามาอยู่นี่มีแต่แม่ยิ่งมาบอกเจ้าเออนางไม้นางป่ามื้อนี้ มักเจ้า เลยบอกเจ้า เจ้าก็เลยซื้อเอาเด้อปู่ก็บอกแค่นี้แหละ
จ้า
ครับ
ป้าด เราก็ฝันแม่นแต่อีพ่อฝันไปนอกหวดนี่
เอาแล้วก็นั่งฝันแล้วเด้
ฝันว่างัว
ฝัน
งัวส้นกันเอา
สองตัว
ง่วงนั่นแหละเราฝันง่วงอันอันวันพระที่แล้ววันพระนี่มาแต่มันก็เหลืออีกวันพระสุดท้ายว่าท่าน
เขียนทำไม ครับ
จ้า
วันที่สิบห้านี่ละมันจะตัดสิน
ครับผมเอามือนี้มาเอาไปซิมบังก่อน
อ่า อ่า
เอาเขียน
ซิมซิมไว้ซะก่อน
วันที่สิบห้าเนี่ยละบางเทื่อก็มาบอกวันที่สิบห้ารถ
อันนี้ อันนี้บ่แม่นฝันปูเนาะเป็นฝันของพอออกคำ
เล่าน่ะฝันแม่น
อืมฝันพอออกคำ
เออ
งวดก่อนเราก็
ซึ่งเล่านี่ฝันแม่นตลอด
แมน
ถือตลอด เราก็ถือสองงวดเนาะงวด
เออ
งวดเจ็ดเจ็ดแต่ว่าบ่ทันได้ได้เงินเจ้ามือเจ๊งบ่ปู
แล้วก็ซื้อ แล้วจะไม่จริง
<laughs> ถูกกินเจ้ามือเก่ง
เอาเงินบ่ทันได้รับกัน
อืม
เจ้ามือนัดจ่ายวันที่สิบว่าซั่นเอา
อ่าฮะ
บาดคือบาดแนวนั้นเนาะเจ้ามือ บอกว่าปู่วังบทเนาะ
เดี๋ยวเขาไปถามปูอีกตัวถามมันพอออกคำอีก ปูเว้าสู่ฟังปูเว้าสู่ฟังนี่คือเป็นฝันของ พอออกคำหรือว่า อ่า
พูดแล้ววันที่สิบหกแล้วมาตอนเช้ารวด
พอมกทายก ครับ
คันมาก็มาแต่เช้าเช้ารวดบ่เป็นหยังเออมา มาผมอันผู้บิณฑบาตกลับมาก็จังโฮมกันก็ได้
อ่า
ครับผม
อ่า ฉันเช้าแล้วก็ จังบ้ากันรวด
ปู่ไปบิณฑบาตไว้อยู่บ่คะเดี๋ยวนี้คือว่าบ่ไหวแล้ว
ว้าย ว้าย
บ่ไหวก็ต้องไหวแล้วเนาะ
เมื่อไหวไหว
จิตต้องทำกิจของสงฆ์เนาะปู่
ใจมันไหวอยู่
ใจ
จ้า
อ่า
มันไหวอยู่ เอาปู่ฝันฝันของเพิ่นแปลว่าจังไดบัดนี้ค่ะ
โอ้ยคันปูตีปูก็ว่างวดตัวเดียวกับสี่หนึ่งหนึ่งที่เท่านั้นแหล้วเออ
ครับ
คันเราแปลเองเราว่าจังไดล่ะคะปู่
เราเราว่าบ่มีศูนย์เราว่านะ
อืม
โอ้บ่มีศูนย์ก็เป็นสี่หนึ่งกันตัวเราว่า
เอาเขียน
ค่ะเอาตาม
งัวสองตัวก็เป็นสี่สี่ก็ได้คันว่างัวไล่กันมันต้องเป็นงัวสองตัวแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่นั่นแหล้ว
อ่า
แม่นบ่ซั่น
อืม
ที่ศูนย์น้ำเนี้ยพอว่า
เออ
เพิ่นบ่มักศูนย์เนาะ
เออ
กันกันเอาเป็นตัวกัน
ตัวกันสี่ศูนย์
เออ
กันไว้
เด้อ
มันบ่สูนมันบ่ไล่กันเด้
หัวสองตัวมันไล่กันมันศูนย์ได้มันค่อยไล่กัน
เออกันไว้ก็ได้
อืม
อืม
กันไว้
เดี๋ยวนี้เป็นแนวทางซื่อ
ครับผม
ค่ะ
ๆให้เพิ่นมาบอกอัน
เป็นนะ
จ้าจ้าแจ้งแจ้งโดด
ครับผม
จังเอาเอา อ่า อ่า
หาลางเที่ยผีเพิ่นก็มาเข้าในนิมิตฝันปู่หาลางเที่ยเพิ่นก็ไปเข้าบอกผู้นั้นเองโดยตรง
คันเพิ่นมานอนนำกันนะบางเทื่อทั้งคุณบ่ฝัน
จ้า จ้า
ทั้งพี่ก็ฝัน
จ้า
เพิ่นบอกได้ทั้งสองทางเลย
ค่ะ
อืมแล้วแต่เพิ่นสิมาหาไผ
เออ
เพิ่นมาได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสอง
จ้า
เขา
แม่นทั้งสอง
เขามีฤทธิ์มีเดชเนาะเฮาบ่มี เฮาอาศัยเพิ่น อ่า อาศัยความฝัน อ่า
เบลเบลต้องเขียนว่าฟันพ่อมักกะทายก
เอ อเขียนไว้
มัน
ฝันพ่อออกคำ
ของปูตั้ง
ฝัน
บ่
เออฟันพ่อ
อืม
โยมอุปถากอุปถากนี่ละ
ออกคำ
โยมอุปถากเอา
เออ
ฝันโยม
อยู่ในวัดนี่ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
ฝันว่าจังได๋ว่าซั่นฝันคนห้อง แซวแซวว่าซั่นงัวไล่กันงัวไล่กันว่าซั่น อ่า
ครับ
ก็เลยแปลเป็น
อืม
สี่หนึ่งสี่สี่สี่สองสี่ศูนย์
อืม
สี่มาแท้ๆจักสี่ยังล่ะ
จักแล้ว
<laughs> ก็เลยแปลไปสี่อย่างนี่ก็สิว่าคือแปลไปหลายแท้
บ่ฮู้ แต่ปู่ปู่ก็ว่ายังบ่แน่
ครับผม
เพราะมันเหลือเวลาหลายมื้อโพดเพราะว่ามื้อใดเพิ่นสิมาบอกเฮาก็บ่รู้
จ้า
ครับ
ค่ะ
บอกจังๆก็บ่รู้คืองวดเมื่อกี้ เพิ่นเขานิมิตปู่อยู่เด้ ว่าเลขมีเจ็ดว่าซั่น ปู่ก็เลยบ่บ่ปากฟังฟังเพิ่นนี่เว้าก่อนว่าซั่น เออ ฟังไปฟังมาแล้วเปิดเผยมาว่าซั่น
ครับ
เจ็ดเจ็ดว่าซั่น
ก็เลยถูกเจ็ดเจ็ด
เออ ซื้อขึ้นซื้อลงว่าซั่น
โอ้ย ครับ
บ่ถือแต่เสาหัวบ่ค่ะ
เออบ่ถือแต่ลักหัวแล้ว
ถือกเมื่อบ้านที่แถวนั้น
ถือหมดแถวนั้น
บัดนี้งวดนี้ เราก็ฝันอีกแล้วฝันว่างัวอะไรกัน
เออ
ก็เลยตีได้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่สี่สี่สองสี่ศูนย์
งัวสองตัว
เออ
งัวสองตัวเด้อพี่น้องนี่
แต่ว่าพอถ้ำพ่อบ่ออกคำนี่แล้วว่าบ่มีศูนย์ แต่ว่า แอดมินนี่เลยว่าคันมันบ่ศูนย์น่ะมันบ่ไล่กันดอก ก็เลยเอาเป็นตัว
ครับ
มันมันมันบ่แน่
กันไว้ซื่อๆบ่ จ้า
ครับผม
บ่มีศูนย์ก็ได้
ครับ
เพราะว่าไปยังยังบ่มีศูนย์ได้ก็ได้ว่าติ
จ้า
เพราะว่า มันมีออกได้หมดเลขอะนะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าคือเลขเจ็ดเจ็ดเมื่อกี้นี่แหละเออ เจ้ามือก็ฮู้ว่าเลขของเลขเลขของของของเลขฝัน
จ้า
เลขโยมเลขอันผีบอก เขาก็รู้แต่เขาประมาทซื่อ
ครับผม
อืม
ๆเขาว่าเราเจ็ดเจ็ดบ่ออกหรอกว่าซั่น
ค่ะ
นี่ออกความกันได้ยังไงวะ
มันเลขบ่งาม
มันเลขว่างาม
จ้า
เออ
เจ้ามือก็เลยประมาท
เลขประมาท นั่นละ
ค่ะ